การทอดขนมไข่เต่านะฮะทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะก็เช็คอุณหภูมิน้ำมันนะครับผม ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ 124 องศา นะครับผมก็ทำการจุดไฟฮะ ซึ่งองศาที่เราจะใช้นะครับก็ จะอยู่ที่ประมาณ 150 องศานะฮะ บวกลบได้นะครับผม เอาแบบใกล้เคียงที่สุดฮะ ใกล้เคียงแล้วนะครับผม 151 องศาครับ จากนั้นก็ เอาไข่ลงกระทะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็เป็นแป้งนะฮะก็จะมีมันม่วงกับมันแครอทครับ ก็สามารถที่จะเทลงได้เลย แล้วก็ทำการคนสัก 2 ครั้งนะฮะ ไม่ต้องคนเยอะนะครับ คนเพื่อที่ไม่ให้ ไข่ติดกับกระทะก็พอแล้ว แล้วจากนั้นก็จับเวลาครับผม อันนี้คือเทคนิคนะฮะที่ผมเอามาแชร์นะครับ ทุกกระทะก็จะต้องจับเวลานะฮะ เพื่อที่ให้เรารู้ว่าตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหนแล้ว เพราะว่าบางทีการขาย ขนมไข่เต่าคนเดียวอะครับ มันทำหลายอย่าง เนาะไหนจะขายหน้าร้าน ไปปั้นเตรียมอะไรต่างๆนะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่า เราถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ แล้วก็คนครับผมคนไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องคนตลอดก็ได้นะฮะ แค่พอไม่ให้ไข่ติดกระทะก็พอแล้วครับผม นี่ก็จะผ่านไปประมาณ2นาทีแล้วนะฮะก็จะเห็นว่าไข่ ก็จะเริ่มลอยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะดูนะครับ ประมาณ 4-5 นาทีนะฮะ ดูว่าเราจะตีไข่ได้หรือยังการตีคือการกดนะครับผม เราต้องรอให้ไข่มันหมุนๆก่อนนะฮะในกระทะครับผม สังเกตดูฮะมันจะหมุนๆนะฮะ ถ้าเริ่มหมุนๆก็แสดงว่า ใช้งานได้แล้วนะครับผม 4-5 นาทีนะฮะ การตีไข่ก็คือ นะครับค่อยๆกดแล้วก็ดันกดแล้วก็ดันเนี่ยครับผมทำให้ดูช้าๆนะฮะ นะครับ กดแล้วก็ดันครับ กดแล้วก็ดันไปฮะเพื่อที่จะ ดึงลูกที่ยังไม่ได้กดนะครับ เข้ามาแทนที่ เทคนิคที่ผมใช้ก็จะคล้ายกับการพายเรือฮะ ใช้แรงมากพอสมควรเลยนะครับผม ถ้าใครยังไม่เคยลองแล้วก็ ลองทอดมือใหม่นะฮะสักกระทะสองกระทะก็ระบมแล้วครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่การสอนการอะไรนะครับผมเป็นการแชร์เทคนิคนะฮะที่ผมใช้แล้วได้ผลนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นการแบบไล่กดฮะให้มันครบทุกลูก เพื่อที่ ทุกลูกจะได้โตใกล้เคียงกันนะครับ พยายามทำให้เขาเคลื่อนตัวอยู่ตลอดนะฮะ แต่ก็มีบางช่วงนะครับที่หยุด ให้เขานิ่งๆรับความร้อนจากน้ำมันไปครับผม แล้วเราก็ตีต่อฮะ หรือว่าใครจะเรียกว่าปั่นก็ได้นะครับผม ซึ่งการทำแบบนี้ฮะ ประโยชน์ของมันก็คือ จะทำให้ ขนมไข่เต่าของเราครับ โตพองขึ้นมาแล้วก็กรวงครับผม ก็ดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะฮะก็จะเป็นคลิปเต็มนะฮะ จะมีตัดต่อบ้างเล็กน้อยเพิ่มความเร็วนะครับผมเพื่อให้คลิปมัน จบ สั้นๆนะครับผมไม่ยาวจนเกินไปนะฮะ ก็ไล่กดไล่คลึง แล้วก็ปั่นนะครับผมสลับไปสลับมาฮะ ในระหว่างที่เราทอดอยู่ครับถ้ามีลูกค้ามาก็สามารถที่จะละมือแล้วก็ไปตักขายได้นะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ก็คือเป็นช่วง สายๆนะครับ ลูกค้าก็จะน้อยครับก็เลย อัดวิดีโอไว้ครับผม ก็จะมีบางลูกนะฮะที่โตไม่ทันเพื่อนนะครับผมก็ไล่กดเป็นแบบ ลูกๆไปได้เลยครับผม ถ้าเรากดในระยะเวลาที่เหมาะสมนะฮะก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะแบนนะฮะ ก็กดได้เลยครับผม กดกดคนๆนะ จะทำให้ไข่ของเราสวยนะครับผม สำหรับสถานที่ที่ผมถ่ายคลิปนะฮะก็เป็นตลาดสวทช ธรรมศาสตร์รังสิตครับผม ก็จะจัดเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งครับตลาดนี้ ซึ่งก็มีลูกค้าประจำอยู่ไม่น้อยครับผม ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจนะฮะ เลือกไข่เต่าเงินล้านครับผม อันนี้ก็สีเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะฮะ สีเริ่มจะเข้มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือว่า สีม่วงนะฮะก็จะเริ่มเข้มขึ้น ก็จะอยู่ในระยะเวลาประมาณ10นาทีนะครับ เทคนิคที่ผมใช้ก็จะ อยู่ที่ประมาณ10นาทีครับผมบวกลบ อาจจะ11นาที9นาทีก็ได้หมดครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูที่สีเป็นหลักนะฮะ ส่วนเวลาก็เป็นองค์ประกอบไฟก็สำคัญนะครับผมถ้าไฟแรงมากก็อาจจะไม่ถึง10นาทีฮะแต่ถ้าไฟอ่อนไปก็อาจจะ10นาทีกว่า ดูที่หน้างานตามประสบการณ์นะครับ ไม่มีอะไรฟิกตายตัวครับผม หรือบางทีเราอาจจะเจอมันอ่อนมันแก่ฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ฮะ เราไปซื้อมาจากตลาดเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการฝัดนะครับผมเอาน้ำมันออกนะฮะ ถ้ามันเยอะเกินไปเราก็แบ่งครึ่งวางไว้ได้นะครับผม ก็ฝัดไปเรื่อยๆฮะประมาณ15ที20ทีครับ ฟังเสียงนะฮะเสียงมันจะดังฟัดฟัดฟัดนะครับผมถึงจะได้นะ ก็จะกรอบนะครับผม นี่แหละฮะขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้ขนมไข่เต่าของเรากรอบนะครับ นี่มาดูผลงานฮะ เดี๋ยวเอามาเช็คสักหน่อยสิ กลวงจริงไหมกรอบจริงไหมฟังเสียงครับผม ต้องเสียงแบบนี้นะฮะถึงจะกรอบนะครับ แล้วกลวงจริงไหมมาเช็คดูสิ นะครับผมข้างในก็จะเป็นกลวงๆแบบนี้นะฮะก็จะทานแล้วก็ กรอบอร่อยมากๆเลยครับผม ก็จะร้อนๆเลยนะฮะ แต่ละกระทะก็10นาทีนะครับผมรอหน่อยอร่อยแน่นอนครับ